ตรวจผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ก่อนอื่นรวมสาระ Chanel ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับ
ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เลข ห้า ตัวบนออก แปด ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง เลข สาม ตัวบนออก เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เลข สอง ตัวบนออก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เลข สาม ตัวบนออก เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เลข สอง ตัวบนออก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เลข สอง ตัวล่างออก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนโชคดีถูกหวยกันทั่วหน้าครับ